ทุกคนครับ เวลาซื้อของมาแล้วมีปัญหา มีใครใช้วิธีการเดียวกับผมไหมครับ ฮัลโหล ขอสาย Contact Center ใช่เลยครับ Contact Center นะครับ ก็เลยกลายเป็นหน่วยงานที่รับฟังทั้งปัญหาคำต่างๆของลูกค้านะครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่ SCG Contact Center ครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกปัญหาของลูกค้า แต่เขาสามารถ turn เป็น solution ที่ตรงใจและสร้างรายได้กับบริษัทได้ด้วย วันนี้ยังไม่รู้สินะ พาทุกคนไปหาคำตอบกันครับ
SCG Contact Center สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนและนี่คือเบื้องหลังของเสียงสวยๆที่ทุกคนได้ยินครับ น้องเมย์นั่นเองครับ พี่ทราบมาว่าแบบแต่ละวันเนี่ยลูกค้าเนี่ยติดต่อเข้ามาประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีรูปแบบยังไงบ้างที่เข้ามา
จริงๆ มีหลากหลายเลยนะคะ ก็เป็นทั้งลูกค้าสอบถามข้อมูลวัสดุก่อสร้างนะคะ ปรึกษาปัญหาเรื่องบ้านหรือว่าเสนอแนะติชมค่ะ
และพี่ทราบมาว่าลูกค้าที่โทรเข้ามาเนี่ยเราสามารถ turn ให้เขาซื้อสินค้าเราได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห เยอะมาก turn ได้ขนาดนี้ มีกลยุทธ์อะไรมัดใจลูกค้าครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ ต้องมีเทคนิคดูแลลูกค้าค่ะ เรามี สี่ ใจนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เราต้องรับฟังลูกค้าอย่างตั้งใจ ให้คำปรึกษาลูกค้าอย่างรู้ใจค่ะ แล้วก็ส่งมอบ solution ที่ตรงใจ แค่นี้นะคะ ลูกค้าก็จะประทับใจในการบริการแล้วค่ะ
ใจใจใจสี่ใจไปเลยนะครับ และนี่คือกลยุทธ์ที่น้องเมย์และทีมนะครับ ใช้มัดใจลูกค้า แล้วพี่ถามเพิ่มเติมนิดนึง แล้วอย่างนี้เรามีตัวช่วยอะไรมาบริการลูกค้าบ้าง
โอ้แน่นอนค่ะของเรานะคะมีทั้งเทคโนโลยี voice bot หรือว่าข้อมูลต่างๆ
โอ้โห
ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี เดี๋ยวให้เพื่อนของเมย์อีกคนหนึ่งมาเล่าให้พี่แม็กซ์ฟังค่ะ
โอเค ชาวยังไม่รู้สินะ ไปกัน
มาเลย
ทุกคนครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันต้องแบบล้ำๆใหญ่ๆ อย่างแน่เลย ตื่นเต้นมากที่จะไปเจอ
ยังไม่รู้สินะ เราใช้ตัวเทคโนโลยี เอ ไอ นะคะ มาช่วยเราถึง สอง ตัว ตัวเลือกแรกของเรานะคะ ก็คือตัวน้อง Voice Bot
ว่าแต่ทำไมเสียงน้องคุ้นๆจังเลยอ่ะ
เมย์เป็นเจ้าของเสียงอวตารของน้องเมสไซเองค่ะ
โอ้ว่าทำไมเสียงคุ้นเวลาโทรเข้ามาที่ Contact Center เสียงของเธอคนนี้เลย นอกจากว่าเสียงเธอสวยแล้ววันนี้เจอตัวจริงดีใจมาก เราได้ข่าวว่ายังไงนะ ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ น้อง Voice Bot เนี่ยไปรับรางวัล Silver Award สาขา The Best Effective Technology มาด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้น้องมิสตาหรือว่าไว้บ่อยเนี่ยเขาช่วยลูกค้ายังไงบ้างครับ
เวลาลูกค้าถามอะไรมา น้องสามารถที่จะตอบคำถามของลูกค้าได้ แล้วก็คำถามยอดฮิตของลูกค้าเลยก็คือการสอบถามสถานะคำสั่งซื้อออนไลน์จากเว็บไซต์ SCG Home เพียงแค่แจ้งหมายเลขเบอร์โทรศัพท์น้องก็สามารถเช็คแล้วก็ตอบลูกค้าได้เลยค่ะ
สุดยอดมากครับ
และเทคโนโลยีที่สอง นั่นก็คือเทคโนโลยีแชทบอทค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้มันต่างจาก Voice Bot ยังไงครับ
อ่าพี่แม็กยังไม่รู้ใช่ไหมคะสำหรับเทคโนโลยีแชทบอทค่ะ เหมาะกับลูกค้านะคะที่ไม่ชอบคุย แต่เป็นนักช็อปสายแชท เพราะว่าแชทบอทของเราค่ะ มีตัวช่วยนะคะในการค้นหาสินค้าและวัสดุก่อสร้าง SCG ค่ะพี่แม็ก
ครับผม
รวมไปถึงลูกค้ายังสามารถดาวน์โหลดเอกสารและแคตตาล็อกสินค้าได้ด้วยนะคะ
อืมแล้วถ้าลูกค้าอยากซื้ออยากไปที่ร้านล่ะครับ
อืมไม่หลงแน่นอนค่ะ เพราะว่าแแชทบอทของเรามี จี พี เอส ในการนำทางค่ะ พี่แม็กซ์สามารถแชร์ location นะคะ แล้วก็ไปที่ร้านผู้แทนจำหน่ายของเราเพื่อซื้อสินค้าได้เลย
มั่นใจว่าไม่หลงแน่นอนครับทุกคน อ้าวแล้วอย่างวันนี้พี่มาถูกออฟฟิศไหมเนี่ย
ถูกแน่นอนค่ะพี่แม็กซ์ไม่หลงแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูออฟฟิศของเรากันเล
ทำมา
ย
ยังไม่รู้สินะครับว่าเขามีอีกหนึ่งนวัตกรรมครับที่ทำให้เวลาเขาพูด แล้วเสียงก็สวยตลอดเวลา นี่เลย กระจกครับทุกคน เพราะว่าเวลาพูดไปจะได้ยิ้มไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า
SCG Contact Center สวัสดีค่ะ